สวัสดีเช้าวันจันทร์แฟนเพจราชินีปูม้านึ่งวันนี้เรือเข้ามาแล้วนะคะปลดอวนเสร็จเมื่อเช้านี้เองค่ะ เห็นไหมคะอวนยังติดน้องปูอยู่เลยจ้าที่ร้านจะเป็นปูอวนลอยเรือเล็กประมงพื้นบ้านชายฝั่งอ่าวไทยที่ออกหาวันต่อวันเท่านั้นนะคะเมื่อเรือเข้ามาแล้วก็จะปลดอวนและนำมานึ่งตามอุณหภูมิที่เหมาะสมจะทำให้ปูเนื้อแน่นหวานมากเลยค่ะ อันนี้ที่ลูกค้าเห็นนะคะจะเป็นปูรวมที่ยังไม่ได้คัดแยกค่ะ ถ้าหากเกิดถามว่าทำไมทางร้านถึงไม่เลือกขายปูรวมนะคะเพราะเราอยากเสิร์ฟปูที่คัดไซส์คัดเกรดดีๆ ตัวไหนที่ไม่แน่นก็จะเอามาแกะแปรรูปเป็นเนื้อปูที่ร้านจะมีแบ่งแยกเป็น 3 ไซส์นะคะ ไซส์กลางจะอยู่ที่ขนาด 7-8ตัวโล ไซส์ใหญ่จะอยู่ที่ขนาด 5-6ตัวโล และจัมโบ้ใหญ่สุดของปูม้าจะอยู่ที่ 3-4ตัวโลค่ะ ปูไซส์ตัวเล็กถ้าหากเกิดติดอวนมาเราก็จะปลดออกเลยค่ะ จะไม่เอานำมาขายนะคะเพราะน้องจะได้เจริญเติบโต เราเลยเลือกขายแต่ไซส์ใหญ่เท่านั้นค่ะ ก่อนจะส่งให้ลูกค้าเราก็ต้องมาเลือกขนาดและคัดเกรด A ทำความสะอาดก่อนจัดส่งกันค่ะ อย่าคิดว่าทำไมราคาถึงสูงจากตลาดมากกว่าปกติ เพราะที่ตลาดที่ขายทั่วไปจะเป็นปูม้ารวมไม่ได้คัดเกรดคัดไซส์แต่ปูที่ร้านจะเป็นปูที่ส่งตรงจากชาวประมงเองไม่ผ่านการแช่ดองฟรีซใด ๆ ทั้งสิ้นค่ะ อย่างเช่นวันนี้เรือได้ปูมา 250 โลเกรดคัดไซส์แล้วจะเหลือขายปูตัวได้แค่ประมาณ 50 กิโลแค่นั้นเองค่ะเพราะเราคัดเลือกให้อย่างดีนะคะ จะไม่ได้ปูรวมไปค่ะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะคะ คุณลูกค้าที่สั่งปูม้านึ่งแถมฟรีน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดแซ่บๆไปเลยค่ะ เมืองสุราษฎร์ธานีตอนนี้มีโปรโมชั่นจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านด้วยนะคะ สั่งซื้อทักเพจเลยจ้า ลูกค้าต่างจังหวัดทางร้านส่งแบบรถห้องเย็นควบคุมอุณหภูมิถึงหน้าบ้านได้เลยค่ะ